สวัสดี ฉันชื่อมีล่า จากสภาสูง Pleiadian และกำลังทำงานร่วมกับสภาโลกเพื่อการขึ้นสู่โลก เราเห็นว่าเลือดของคุณไหลเวียนไปพร้อมกับเลือดของแผ่นดินโลก เพื่อรักษาความสมบูรณ์และปกป้องตัวเองจากสิ่งที่ไม่เป็นเช่นนั้น ร่างกายของคุณถูกทำร้ายมาเป็นเวลานาน และชีวิตของคุณได้รับการตั้งโปรแกรมและควบคุมอย่างเต็มที่ โดยคนมืดที่จะเก็บเกี่ยวคุณ ไม่น่าแปลกใจที่ฉันได้จดจ่ออยู่กับโลกมาหลายปีแล้ว เราขอประกาศในวันนี้ว่าคุณจะไม่ถูกเก็บเกี่ยวอีกต่อไป ฝ่ายมืดกำลังถูกจัดการและหลายคนถูกกำจัดออกไปแล้ว เรามีแผนการใหญ่สำหรับโลก และดาวเคราะห์ดวงใหม่ที่สวยงามกำลังก่อตัวขึ้นสำหรับทุกคนที่อาศัยอยู่บนเธอ อีกไม่นานความทุกข์ ระทม และสิ้นหวังจะกลายเป็นอดีต ถึงเวลาแล้วที่จะละทิ้งวิถีชีวิตอันน่าสะพรึงกลัวบนแผ่นดินโลก และวิธีที่เธอได้รับการปฏิบัติมันจบแล้ว ในไม่ช้าคุณจะรู้ซึ้งถึงความลึกลับของร่างกายของคุณเอง เช่นเดียวกับความลึกลับของแผ่นดินโลก คุณคือกองพลน้อยที่กำลังกระตุ้นตัวตนหลายมิติอันทรงพลังของคุณ เมื่อทำเช่นนี้ คุณกำลังทำงานร่วมกับโลกนี้เพื่อเป็นตัวของตัวเองที่ตื่นขึ้นอย่างเต็มที่ ช่างเป็นการผสมผสานที่ทรงพลังอะไรเช่นนี้ นี่คือเหตุผลที่คุณได้รับเลือกเป็นพิเศษให้อยู่บนโลกในเวลานี้ แสงสว่าง จิตสำนึก ความรัก พลังงาน การเยียวยา และหัวใจที่สวยงามของคุณกำลังปลุกให้ตื่นขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นี้ ในช่วงต้นปี 2022 นี้ คุณคงตกใจกับข้อมูลมาก อันที่จริงคุณอาจถูกเขย่าถึงแกนกลาง คุณกำลังเรียนรู้ อย่างชัดเจนว่าชีวิตไม่ใช่อย่างที่คุณคิด เนื่องจากการที่คุณอยู่ในความเป็นจริงเท็จที่เรียกว่าแมทริกซ์ คุณกำลังตื่นรู้ ความจริงว่าบางคนที่คุณคิดว่าดีคือคนชั่ว และบางคนที่คุณคิดว่าแย่คือดี หลายๆ องค์กรจะพิสูจน์ให้เห็นถึงความไม่น่าไว้วางใจ และถึงกับสยองด้วยซ้ำ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคือคุณจะนำพลังของคุณกลับคืนมาในฐานะสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ บนแผ่นดินแม่อันเป็นที่รัก อดีตจะมลายหายไป อนาคตชีวิตจะสว่างไสวไปด้วยความงาม ความปิติ ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความสงบ อิสรภาพ และสิ่งดีๆทั้งปวง คุณสมควรได้รับความดีนี้อย่างแท้จริง พรุ่งนี้เป็นวันใหม่ คุณจะได้รับการนำทางจากสวรรค์ผ่านความเป็นไปได้มากมายสำหรับชีวิตใหม่ของคุณ เราจะทำงานร่วมกับคุณอย่างมีความสุข เพื่อมอบสิ่งที่เรามีร่วมกัน เพื่อทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นและง่ายขึ้น เราจะสนุกกับการกระทำความรู้จักกับคุณ ขอให้สนุกและเฉลิมฉลองคุณและโลกใหม่ ฉันบอกลาด้วยความรักในตอนนี้ ฉันชื่อมิล่า เพื่อนกาแล็กซี่ของคุณ